เจ้าน้อยเต่าหนึ่งมาจัดอีก
ครับสวัสดีมิตรแกนแฟนๆที่เราได้รับฟังทุกท่านนะครับผม
ใส่ถาว่าไดว่า
มื้อนี้พี่น้องมาพบมาพ้อกับเฮาสายเซิงนกเขาใหญ่ต่อดินคือเก่าคือเดิมนะครับผม
ห่วยลงแล้วก็ใส่ติสิเป็นหยังลงทะเบียนบ่เฮีย
เท่านั้นเอาอยู่หันได้น่ะบอกนุกเดียงแรกๆได้ไปไกล
มื้อนี้เฮาก็มาฮอดงานเพิ่นแล้วนะครับผม
เอา
แต่แบบ
งาน
ตินะ
แข่งนก
พี่ได้แปด
อุทุมพรพิสัยนะครับผมจังหวัดศรีสะเกษนะครับผมเฮาก็มาฮอดตั้งแต่ตี 4กว่าๆนะครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลา เท่าใดล่ะบุนี่
ตี 5กว่าแล้ว6 โมงแล้วพาลันโปงแล้ว
6 โมงเนอะ ปะ หิวข้าวแล้ว
6 โมงนะครับ <coughs> ตอนนี้ก็เพิ่งก็ เปิดลงทะเบียนนะครับผมกับทีมงานก็ทยอยกันไปลงทะเบียนนะครับผม จุดจวดอีกมื้อนะครับผมหนาวก็เพราะหนาว
เนาะก็เย็นว่ะมื้อนี้เนาะ อากาศ
เย็นเย็น
หนาว
ดี
แจ้งเด้จังเย็น
กว่าอยู่ทางบ้านเฮาอยู่
เย็นกว่าบ้านเราอยู่
แต่ว่าบรรยากาศก็บ่คึกคื้นส่ำ ปีกายนะครับผมงานแข่งนะครับผมรู้สึกว่าคนบ่หลายเท่าปีกายนะครับ
โอ้ปากด้วยบ่
ทีมงานเฮาก็มา 12ต่อนะครับผม
ตื่นเต้น งานแรกก็ตื่นเต้น
ทีมงานสายเซิงนะครับผมมา <coughs> ซอยการซอยงานบนทางนี้ นำกัน12ต่อนะครับผม
เอาลุงตื่นเต้นโอ้มาไกลหลาย
จังถามมาลุ้นนำกันนะครับผมมื้อนี้ผมก็เอาเจ้าซุปเปอร์คู่มานะครับผมกับเจ้าลูกแพรนะครับ
ไปทางไหนฮะ ออกเส้นได้เส้นนี้ก่อน
ไปผีแล้ว
เรื่อง
นะครับ
วันสิกินเขาเฮ็ดแนวนี้นี่
ผม
ตอนฮอดรัตนบุรีพุ่นเลย
มันจะเกิดง่าย
นี่นะครับ
สุรินทร์
สนามงัวส้มป่อยนะครับผม
เอา
ส้มป่อยน้อยครับข้างถนนใหญ่เลยนะครับ
มันบ่ได้อยู่น่ะบ่ได้กินดอกคันแนวนั้นเจ้า
เด้แล้วทีมงานเจ้าไอ้ต้อมบ่มาซ้ำบ่ บักอิหยังบักปิรันยาคือบักอิหยัง
เดี๋ยวก็จังเดี๋ยวจะ อีกจักหน่อยเดี๋ยว ขาเพิ่นเขาเอิ้นเขาไปร่วมเดี๋ยวจะไปถ่ายให้ชม บรรยากาศภายในงานนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวจังเบิ่งนำกันนะครับผม
แม่นอยู่
เดี๋ยวเขามาชมบรรยากาศภายในงานนะครับผม เพิ่นเอิ้นมาตุ่มมาโฮมกันแล้วนะครับ ไผอยากซื้องัวซื้อควายกันจังมามื้ออื่นเช้าเด้อครับพุ่น มื้อนี้มีแต่นกเขาบ่มีงัวเดี๋ยวมื้อแลงเขาก็เอามาแล้วงัว
เอาฟินแลนด์ไปเสนอขายแล้ว <laughs> ฟินแลนด์ กอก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 อยู่
ภาพเบิ่งบรรยากาศภายในงานนะครับผม อาจารย์หลายๆท่านนะครับผมเขามาร่วมงานนะครับผม จะหลายมากหน้าหลายตาพอสมควรอยู่นะครับผม ทีมงานสายเหี่ยวยืนเฮ็ดกากสากอยู่
จังบอกสังจังบอกสัง
บอกไปจะก้อนจำไม่ได้
เอาอาจารย์เอาเกินไปหัวหน้านำเลยเด้อ
คนจำยากคนเดียวโทษถามหมู่ได้เอาคำสั่นคำเดียวผม
ยากหลายต่อครับ
ผมจำว่าอะไร
ไก่นกกำลังสีลงของข่อยเลย
เกินไปหัวหน้า
เกินไปหัวหน้า
นกลงแล้วติดแล้วเจ้าก็บอกว่าคันมันใด
เดี๋ยวรอเพิ่นเขามาตุ่มมะโฮมกันอีกทีนะครับผม
ต้องมีคำนั้นดิออกนกนกออก
ครับผมอาจารย์เพิ่นก็จับฉลากได้คำเว้าถ่ายคลิปนะครับผมคำว่าออกนกว่าซั่น คือวางสัตว์นอกออกนกว่าซั่น เอาเดี๋ยวมาฟังเพิ่นเว้านำกันนะครับผม ย้อนแสง
ออกนกออกนก
ย้อนแสงย้อนแสง
คลิปตรงนี้คำว่าถ่ายคลิปชัดเจนคำว่าออกนก
เว้าซื้อนกก่อนแล้วก็คำเว้าถ่ายคลิปน้ำครับ
บ่คือตรงตอนยังมาหานกบ่เป็นว่าไปบ่อยู่ในผ่าพังเลยครับ บ่เอาจังซั่นบ่เอา ตรงยังมาหานกแต่ก็บ่ซื้อนกเจ้าของ แล้วก็มาเว้าคำเว้าถ่ายคลิป ครับ
ของใจออกอ้าวเม็ดแตดจัดแล้ว ซื้อนกบุกเม็ดแตดว่าซ่าน
ออกนก เม็ดแตกออกนกแล้วครับ
ได้นกย่างมากคือว่าย่างมากย่างมากมาหานี่ ย่างมากว่า เจ้ายังเจ้าตัวนี้ก็บอกว่าออกนก
โอ้ยจัดเก่งกันยางมาทางแต่มันเหลื่อมตาเนาะ
บ่บอกได้ครับผมบ่ยัง
มันมีอยู่ในคลิปอยู่แล้ว กรณีคน บ่ได้ตั้งกล้อง
บ่ได้ตั้งกล้องตรงมีคลิปนกบิน
นกลงไปนกคู่สู่กันติดขึ้นและบินขึ้นต้องเห็นจังหวะนี้นะครับ เพราะงั้นว่า
เดินไปเก็บอย่างเดียวไม่ได้
ยืนถ่ายคลิปอยู่นี่ก็ได้ครับ
แต่ว่า
อันนี้ถือว่าถ่ายบ่ท่านถือว่า
ที่สำคัญตรงมีเสียงซื้อนก
ได้แต่ไม่ได้แต้ม
แม่ครับได้อยู่
เพราะว่ากันยังกันนกไม่แอบอ้างนะครับ
เมียนครับ
โอเคชัดเจนครับโอเคชัดเจน
เห็นนกตัวกับนกปลาคู่วนด้วยกันแล้วก็ติดแล้วก็บินขึ้น แล้วก็เบ้าข้าเบ้าถ่ายคลิปกับซื้อนกเจ้าของ กรณีคนบ่ได้ตั้งกล้องนะครับ
ถ้ามองนั่งหมอนะครับมันเห็นบ่ครับ
อย่านั่งไกลครับ หาหมอให้ได้ครับ
ถ่ายคลิปบ่ชัดเจนนี่ถือเป็นโมฆะเนาะครับเนาะ
แม่ครับเพราะว่าหนึ่ง
นั่งไกลก็ได้นกไว้
ก้อนมันหลายครับเดี๋ยวมันจะนกตายอีก
เม็ดแตดออกนก
ร่วมคือ16นาฬิกาบวกลบ20นาที เรียนให้20นาทีครับ16.220แต่ว่าแห่งบ่เกินนี่แต่ว่ารวมไปที่16นาฬิกา
เกิน20 นาทีนะ
ครับ
ถ้าคนที่ไม่มีแต้มอะเลทให้ได้ เลทให้ได้อีก 10 นาที ถ้าไม่มีแต้มมานะ มีแต้มเดียวอย่างเงี้ย
คือเลทให้แล้วบวกลบ 20 นาทีครับ
ครับ
คือเข้าจุดนี้คือ
ครับผมออกนกครับผม
แต้มแปลกแต้มแปลก
เอียน
แต้มแปลกบ่เอาแต่แง่ ทุกอย่างทุกอย่าง เดี๋ยวเอามาตัดสินกันอยู่ในนี้
ตัวได้แปลกแห้งแปลกคอย
แต้มแปลกก็ต้องมีคลิปคือกันครับ
การตึกปลาตึกกบนี่ให้1,000เลยมั้งตึกปลาตึกกบนี่
ผมต้องการถือกับไม้อยู่ ผมไม่เคยถือ
มันจะแปลก
ถ้า ของผมจะเอาเอียนเว้ยนั่นแปลกกูมูเลยว่ะ
รางวัลมีแต้มเร็ว แต้มเร็ว แต้มแปลกแพ็คคูแต้มนั่น มันที่สงสัยแต้มนั่นเนี่ยเลยแต้มทุน
แต้มนั่นนี่สำหรับคนที่ตั้งกล้องครับตั้งกล้องคือปล่อยตัว ปล่อยตัวนกแล้วก็นับไปเลย
ตั้งอะไรเราครับ
โอ้ยพญจวดมารุ่นหมู่
แต้มเร็วนี่แต้มเร็วนี่
บ่ตั้งเลย
นับจากลูกย่างออกจากกองจนหอดนกติดนะครับแต้มเร็ว
มีสิทธิ์เฉพาะพวกที่ตั้งกล้อง
ครับผม
ถ้าอยากได้แต้มเร็วก็ต้องตั้งกล้อง
ได้ก็ได้ ถ้าสามารถถ่ายแล้วเดินถอยหลังมาได้ก็โอเคให้
เอามาเหมือนเลย
เอาหมดครับ
เอามาเหมือนเดี๋ยวเอามาตัดสินเขาเองครับว่าใครแปลกที่สุดใครแปลก
ใครสิแปลกแห้ง
สมมติเขามีแนวอื่นมา
แปลกกว่าหัน
ผมเอา เอียนเลยเว้ย
เอามา
แปลกเนี่ยคือนกขาหนึ่ง
ครับ
แต้มแปลกก็ต้องมีคลิปมีคำพูดด้วย
ถ้าได้แล้วได้1,000ครับ
เออ
โอ้ยไม่อยากได้หรอกครับ
จันน็อตจันน็อตจองแล้วแต้มนี่แต้มแล้วนี่
แล้วพิษบูจองแล้ว
ได้แล้วให้1,000ผมก็อยากได้นะครับหัวหนาว
มาเลย
ครับ
มันยังเสียเลยเราของข่อยอ่ะ
เอาตามนั้นเนาะครับกติกาก็คือเก่าล่ะครับผมมาครับร่วม
เข้ามาว่ายัง
ถ่ายรูปครับ
ออกนก
ออกนกครับออกนก
โอ้ย
ถ้าบ่ได้มือนี้ออกนกอีหลีแล้วบาดคนเลยสิออกบอกแท้
ฝากงานนี่อาจารย์
ได้ออกนกหลายคนอยู่ครับผมมานี่ครับ
ออกนก
ออกนกออกนก
เออตาใส่น้ำคือสิบออกนกหรอกนะออกนกเลยครับ
ครับผมอาจารย์ คงไปโง่มากกับกำหอดหมองเก้าแล้ว88ไม้เนี่ยนะครับอู้นกหลายครับพี่น้องอาจารย์ แต่มันบ่ฮอซ่านกต่อนะครับผม จะหอมรวมนะครับ ผมจัดไปแต้มหนึ่งแล้ว
เดี๋ยวว่าแก่
แต่มืดแจกพวกพุ่มพูมาซั่น แต่ตัวถอปานนี้มันมีนกมารวมอยู่ตัวอยู่
มาครับมา
จนกินข้าวเช้ากันนะครับ ผม ข้าวเช้า4 โมงนะครับ กินข้าว4 โมงเช้านำกันนะครับผมอาจารย์ เดี๋ยวก็กินข้าวกินน้ำแล้วเฮาก็จังไปลุยต่อนะครับผม โอเคครับ มามามาพี่น้องอาจารย์กินข้าวนำกันนะครับผม อาจารย์น็อต
เศร้าเศร้าเศร้าออกนกออกนก โอ้ยนกลายครับพี่น้องเอ้ยมันหักบ่สู่นกต่อครับผม
88ลักเลย ลงมากก็บ่สูเว้ยโอ้ย
โอ้ประวัติศาสตร์ผมบ่เคยใส่นกฮอด10ลักจักเทื่อแต่เล่นนกมานี่พี่น้องเอ้ย
อยู่บ้านเฮา ได้ที่หาแต้มได้ปั่น
กันนกหลายปานนี้บ่ติ
แค่นี้มันจะ
โอ้ยนกบินยังก็สิตำก็ตายนกป่า
บินแถวหัวนกมาไว้เพื่อสิจับบ่จะไปหู มาซองแบบว่ามึงบวกที่หลังมึงล่ะน่ะ
ตัวนึงยับมาอยู่ ซ้ำโอ้ยกกกระเดานี่ก็ใส่
<laughs>
ซ้ำกกบก
คักแน่พ่อโลย
ตัวนึงอยู่ข้างทางทั้งสี่
ยอม ยอมคัก
ออกนกบ่
ออกนก ออกนกแท้
เดี๋ยวไปออกนกตัวเดียวนี่นะนี่แต่เดิมอยู่สนาม
เอ้ย
88ลักเลย
นกจะมันโปวดนก
ยังบ่ได้กำขาอยู่ ต้องมี
เร็วได้นี่
หอมรวมจัดก่อนหมู่นะครับผม
โอ้ย
ม่วนนั้นยังจัดเหี่ยวอยู่
นกลุงก็
หอมรวมสายหมานคือเก่า
บ่เรียบร้อย
ยังคงความหมานอยู่ โอ้ย
ขันเขามาอยู่เลย
ไปใหญ่ไม้ครับผมอาจารย์800มื้อนี้เอาจัก120ลักเด้อกำลังได้88ลัก
กินนะ
จังงานนี้
หมดแล้วได้น้ำมัน
ครับผมกลับมาฮอดจุดรวมแล้วนะครับเบิ่งทีมงานสายเหี่ยวนั่งเฮ็ดตูดปูดตีดเปียดนะครับผม
2 นาทีกว่า
โจ <laughs> นั่งโจโคเจเคนะ
เห็นบ่แต่เมื่อแน่ว่าจะของยังยางออกมาแล้วก็เท่ากัน
มื้อเช้านี่ทั้งปีบทั้งโห่หอดยังมื้อแลงว่านั่งเหงาสงกสิงิกว่ามันเฮ็ดอันปวกตาบเว้ย
บ่ได้เหี่ยวครับบ่ได้เหี่ยวแต่สู้เขาบ่ได้
นกตัวมันดีแต่ว่านก
บ่พอบแต่บ่แพ้นะครับ
คน ไม่นะเอาไม่เจอจากปุ๊บพักกระเดาโอ้พักขี้เล็ก
มาเด้อครับผมพี่น้องอาจารย์
บ่ไปเบิ่งน้ำเขาบ่เขาหมอบ
งัวก็มีนะครับไปจากไหนงัวก็มาซื้อไปขายได้ครับ นกเขาก็มีจากลาบนกก็มีนะครับ ผมจากลาบงัวก็จัดให้ได้เบิดนะครับผม โอ้เดือดร้อน ทางบ้านเมื่อบ้านเฮาคือไกลเนาะบัดนี้เนาะ
แต่จิฮอดเนื้อ2 ทุ่ม
เดี๋ยวถ้าเราเบิ่งนะครับผมว่าจะได้แชมป์นะครับ ผมสำหรับมื้อนี้นะครับ แต่ทีมงานสายเซิงเฮาได้แล้วครับ ผมรองอันดับโลก
ปล่อยมันขันเองของมันวะ เอาตามนั้น
ตามมาเอาความสามารถนกกันละ
บ่ได้เอาโจทย์คู่
เอาความสามารถนกกันละ
ตัวใดขันตัวใดขันก่อนก็คือที่สามไป
ตามเสียงเอาตัว
เอาความสามารถนกไปเลย
สี่ตัวครับ
4 4 1 2 3
กูได้หูตัวว่าได้สี่ตัวยิบนกเจ้าของออกมาครับ
คนอยู่หน้ารถ
ต่อไปจะเป็นการแข่งขันของแท้นะครับ แข่งขันของแท้เลยมัน แม่นบ่จานเหี่ยวครับ
ครับ
นี่ครับเป็นนัดชิงที่3ครับนก4ตัวครับ ชิงที่3
ชิงที่3บ่ครับนี่ จักตัวนี่4ตัวบ่ เฉลย4แต้ม
ขาดเนี่ยไปรุดเที่ยวรุดเที่ยวขาดโอ้ยขาด2ตัว
เอาเบิ่ง จะเป็นการชิงที่3นะครับผม เฉลย4แต้ม4ต่อนะครับผม นก4ตัว เฉลยร่วม คนละ4แต้มนะครับผมจะ ไปวัดกันอยู่กลางสนามนะครับผม ตัวได้ขันก่อนชนะว่าซั่น รับที่3ไปนะครับ
ย้อนแสงเนาะเนี่ย ครับผมนี่ก็คือ สิตัดสินรางวัลที่3ครับผม
เดี๋ยวจะมารอลุ้นน้ำกันนะครับผม เริ่มปล่อยตัวแล้วครับ กำโยนมาเลยพี่น้อง
โอ้เสียบยังนอนจะบินไปใส่น้อง
กากากว่านี่
ของจันกวงแล้วนั่นเรียบร้อย
เอ้ย มันอยู่ไกลกันเนาะ เรียบร้อยครับผมได้ที่3แล้วครับ
ทั้งอยู่ไกลทั้งในตังรักก่อนหมู่
ได้ที่3ไปทีเรียบร้อยนะครับผม
ได้ที่สามแล้วครับผม
นี่ครับตามมาดูครับ
ต่อไปจะเป็นการจับฉลากนะครับผมสำหรับคนที่ได้นกนะครับผมรางวัล
กองนะครับหางบัตรกอง
คือ กองผ้าต่อนะครับผม
ใจสั่งได้ครับ
นะครับที่ได้จับครับ
สั่นเนี่ยสั่นเนี่ยสั่นเนี่ย
ที่ได้นกครับ
ผู้ที่ได้เหี่ยวบ่มีสิทธิ์นะครับผมได้แต่ผู้มีนก
ฟังครับฟังคนที่ได้นกนะครับจับรางวัลกล่องครับ
เฉลยนะครับ
เปิด
เลขที่ออก
เม็ดแตด
24ครับ 24เอ้าชื่อนกชื่ออะไรครับนะ จำหมายเลขเพราะหมายเลขไม่รู้ ชื่อนกครับ 2 4 กอกุ๊กปากหมาครับ
กอกุ๊ก
โอ้
โอ้โนอาคือหมาแท้โนอาไหม
มีการเซ้งต่อแน่ๆอย่างนี้
ถ่ายรูป
มีการเซ้งต่อแน่ๆเอาครับ โอเคครับโอเคครับ
ของพาต่อแล้วครับ
ต่อไป
รางวัลต่อไปครับรางวัลต่อไป
เอาสั้นเห็นไหนสั้น
สั้นจับเป็นหางบัตรเลย เดี๋ยวออกข้างหลังเนี่ย
ไอ้บ้านนี่ซุ่มนี่เห็นไหนนี่ซุ่มในเสเลยนี่เอาสมบ่บ้าน
เอาสมเลยสมเลย แม่นครับหางบัตรครับ เอา ตะไคร้ครับตะไคร้เบิดนี่แม่นว่า สามเนี่ย
กระสังเทปากระสังเทปา100 โลก็บ่เต็มครับ
ตะไคร้ปอกกุ๊ก โดยช่างเอิร์ธ
ตะไคร้ครับหรือกระสังเทปาครับ200 โลก็บ่เต็มนี่ครับกันใช้ได้ ใหญ่เพิ่นครับ
48 48 พี่ โอ้ย
หาซื้อโอ้โห สอเปียสอเปีย
สอเปียอ้าว
แม่กันจันโก้กันโก้มามอบ
โอเคครับ
อ้าว
เอาอีกไปครับตายอีกไป
ตายคุ้มชาญ
จานเอิร์ธเรียนงามแต่ว่า
จากช่างเอิร์ธนะครับจากช่างเอิร์ธ
จับฉลากเก็บแล้วรอดกูซื้อมาที่มาให้เนี่ย
ผู้ใหญ่ดีครับ
27 27 27
มาทานแห้ง
ไก่ครับปืนใหญ่ปืนใหญ่ครับปืนใหญ่
ครับปืนใหญ่
ไก่รถด่วนไก่รถด่วนไก่รถด่วน
ครั้งในหอดไก่อยู่ในบัน
รถด่วน
แล้วก็
แม่นอยู่จ้ะ
ผู้ใดก็ครับ
ไก่รถด่วนครับ
โอ้ย เขียนเดียวเลย
โอเคจ้าจ้านี่ตะไคร้เนี่ยเอาจับเลย
มาหาพี่น้องไม่แห้ง
นักรถเขานักรถมันลงมา49 49 49
ชายน้ำครับ
ชายน้ำครับ
บ่เห็นครับน่าจะบ่อยู่
เอาสละสิทธิ์จับไปครับ
ชายน้ำสละสิทธิ์ครับผม
ไม่อยู่ครับ บ่ได้เลยไปอาลาดเลย
คือว่ามาถ่ายยูทูบเบอร์เพิ่น
ถ่ายแล้วไปแล้วครับ
ไปแล้ว
นี่บิ๊กโจ๊กครับ
บิ๊กโจ๊ก
บิ๊กโจ๊กบิ๊กโจ๊ก
ข้างหลังครับข้างหลัง อ้าวหันหน้ามาทางนี้ครับโอเคครับเรียบร้อยครับ
ไม่เดี๋ยวจับเลย
ต่อไปครับต่อไปรางวัลต่อไปครับ
คุณช่างเก่งนะครับคุณช่างเก่งเซ็นได้ครับ
เดี๋ยวจับเองนะคุณ
ครับเอาเลยครับเอาเลย
ช่างเก่งเซ็นได้
จับออกมาเลย หมายเลขครับ
89
89
89
เสียอ้วนนกเขาซิ่งครับ
เรียบร้อยครับ
โอ้เรียนมันได้อีหลีเว้ย
มาจับมาจับ
ช่างเอิร์ธครับ
สามรางวัล
83ครับ
ลีโอคุณแผน
จับออกเห็นเบอร์สั้นไว้กู
เอาไว้สุดท้ายใช่ไหมเอาชาร์จไว้
คุณเปิดเลยคุณเปิดเลย
64 64 64คุณตากำนันนะครับนี่
น็อตเซเว่นฟ้าสว่าง
โอ้ ตา มามอบให้เพื่อนนะตา
ครับ
หันไปทางคุณนะตา
เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ
อีกอันนึงครับอีกอันนึง 46 46
นนท์คนล่มครับคนล่ม
คนล่มอ้าวโอเคส่งประกวด เอากันเองนี่แหละเอาขอบคุณครับเรียบร้อยครับ
หลักนกเขาหนึ่งคู่จากใครก่อนยันสหรัฐบอก จากสหรัฐ
รางวัลต่อไปเป็นหลักนกเขานะครับจากอาจารย์สหรัฐ จับมาออกหมายเลข
สหรัฐนะครับคู่นี้350 บาทนะครับ
90
เด้งเด้งครับเด้งเอ็นโซ่ครับเอ็นโซ่
เอ็นโซ่
โอ้มาทานครับ
ดึงไหนดีดึงคุณสหรัฐครับ ครับ มองทางนี้นิดหนึ่งครับครับขอบคุณครับเรียบร้อยครับ
เดี๋ยวจับเอาเดี๋ยว
อาจารย์สวรรค์ครับ
สารจากสวรรค์คงสวย
อาจารย์สวรรค์นะครับของอุปกรณ์ใช้งานนะครับ
หมายเลขที่ออกมาหมายเลข
23ครับ23
23
23ครับ
เจมฟินแลนด์
อาจารย์สวรรค์คงสวยนะครับ
ขอบคุณอาจารย์สวรรค์
งาน
ครับ เรียบร้อยครับผมครับ
ช่างอุ้มนะครับ
ขนมปุ๊บเลยทีละ
แข็งแกร่งทนทาน แกะลายอย่างดีนะครับ78 โอ้ยแดงเลยแม่
ออดดี้ครับออดดี้เขาคอ
เดี๋ยว
อยู่ไหมครับอยู่ไหมครับ
1 2
เอาตัดเอาไป
3กาลสินครับ
เขาคอเขาคอ
ครับโอเคครับเรียบร้อยครับ
จำชื่อเจ้าของบ่ได้บ่
จำบ่ได้ครับ
จำได้แต่ชื่อนก
อบรมใหม่เด้อชื่อเจ้าของก็จำบ่ได้ เกือบได้สละสิทธิ์แล้วครับถ้านับถึงสามนี่หมดสิทธิ์เลย
จับฉลากเอาเลย
ดีนะแค่สี่สอง
เอาเขียน มีจะคนก่อน
กองเดือนหนึ่ง
ออฟ บ่อทองฟาร์มทัดกัญชากลุ่ม มาครับมาจับสลากเลยแปลก
ไปแม่ไปแม่
รถด่วนกอกุ้งออฟ
จำชื่อเจ้าของบ่ได้อีกคนนี้ก็ได้
บ่อทองฟาร์ม
เม็ดแตดเขาเอิ้นเม็ดแตดไปไหม
ทัด กัญชากลุ่ม ไว้รักไว้รักไว้รัก ไว้รักเมื่อเนี่ย
ต่อไปจะเป็นแต้มเฉลยแปลกนะครับ
มีทั้งหมด6คนยังไม่เมื่อหมดเลยเนี่ย มีทั้งหมด6ก็เห็น3
สามกระจับสามนะครับ
เฉลยแปลกครับเฉลยแปลก
มีสองรางวัลแต้มแตกมีสองรางวัลนะครับ มีให้500สองรางวัล
เอาจับเลยจับเลย
สายเสื่องสู่เขาเด้อสายเสื่อง
แต้มแปรครับ มี2รางวัลครับรางวัลละ500ครับ
วันละ500นะครับ
ใครจะได้ก็คือหมายเลข1ครับ
หมายเลข1กับเลข2ครับ
เลข1ครับ
โอ้ยว่าสัน
2โอเคครับ
สายเสื่องโอ้ยว่าสัน
ได้คนละ500ครับ
โอ้ย คือบ่หมานแท้เว้ยเอาไปจกดากกันหน้ามือไหม
นะครับ
แต้มเฉลยแปลกครับรางวัล 500 บาทครับผม
นี่ครับแต้มแปลก แต้มแปลกของ
ได้ยังได้ยังนี่ได้ยังเนี่ย
คนละ500ครับ
นก
ทีมงานบ่าว
แต้มแปร
พิราบ
ต้นนะครับแต้มแปลกของทีมงานบ่าวต้นครับ
ขอบคุณครับ ชาได้รางวัลแต้มแปลกครับ
นี่แต้มแปลกอีกแต้มหนึ่งครับ
ครับเขา
ของ
ไป
นักรบสองแผ่นดินนะครับแต้มแปลกแต้มนี้ครับ
ขอบคุณอาจารย์นักรบสองแผ่นดินครับ
ครับผม
มาที่หนึ่งมาที่หนึ่ง
ของผมได้เอียนบ่ได้เอาไปลงน้ำเขาเว้ย
แต้มเหนียวแต้มเหนียวไวไฟครับ
แต้มเหนียวครับต่อไปเป็นรางวัลแต้มเหนียวครับ
แต้มเหนียวครับ
1 ชั่วโมง8 นาที
แต้มเหนียวครับ
ปาด
ยังเฝ้าเอาอยู่นะอาจารย์ ผมไล่ออกตั้งแต่20 นาทีแล้ว
นะครับ
โอเคเรียบร้อยครับ
ต่อไปแต้มเร็วครับกาแฟครับ
แต้มเหนียวครับไวไฟครับ
2 นาที 12 วินาที
แต้มเร็วครับแต้มเร็ว
จากอันนี้แต้มเร็วจาก
นี่แต้มเร็วครับ
อาครับ
เอา
แต้มเร็วครับแต้มเร็ว
เอามอบให้ลูกชายนะครับ
แต้มเร็วนะครับนี่ ครับเรียบร้อยครับ
แต้มเร็วครับ
รางวัลที่หนึ่งครับรางวัลที่หนึ่ง
ที่หนึ่งครับ
รางวัลที่หนึ่ง
สามก่อนที่สาม
เอาที่สามครับที่สาม รางวัลที่สามครับ
มาเลยครับถือกล่องมาด้วยครับพร้อมเฉลย
รางวัลที่สามสี่แต้มนะครับสี่แต้ม ชื่อนกชื่ออะไรครับ
ก้าวล้าวก้าวล้าว
ก้าวล้าวครับโอเคชื่อนกชื่อก้าวล้าวนะครับ ได้สี่แต้มครับ
ก้าวล้าวลูกชายก้าวไกล
ครับ
ก้าวล้าวลูกชายก้าวไกลนะครับ
โอเคตบมือหนึ่งครับ
แต้มครับ
รางวัลที่สามสี่แต้มนะครับ ครับครับต่อไปรางวัลที่สองครับ
ปังปอนปังปอน
รางวัลที่สอง ครับห้าแต้มนะครับรางวัลที่สองชื่อนกชื่ออะไรครับ ปังปอนครับ
เที่ยวมาได้เจ็ด เที่ยวมาได้เจ็ดปังปอนได้ห้าเที่ยว
ครับปังปอนครับปังปอน
5 แต้มครับ
ได้ห้าแต้มนะครับที่สองได้ห้าแต้มครับ
จากร้อยเอ็ดนะครับมาจากร้อยเอ็ด
ครับพลทองละเอ็ดครับครับ
ที่หนึ่งครับที่หนึ่งครับเลียวมากครับ
ที่หนึ่งครับเลียวมาครับ
เลียวมะครับเจ็ดแต้มครับ
งานคนรักนกเขาใหญ่เมืองช้างครับ
ครับ
เลียวมาก7 แต้มครับจากสุรินทร์ครับ
พอคนต่อได้ลูกรับรางวัลแทน
จับถ้วยหน่อยลูกจับถ้วยหน่อยจับถ้วยโอเคหนึ่งสองสามเรียบร้อยครับ
แต้มครับ
ก็
สุดยอดมังกรสุดยอด
เรียบร้อย
จบทุกรายการแล้วนะครับผม
เอาขอ ถ่ายรูปเป็นที่ระทึกนะครับ
น่าเห็นใจร้อยเลยบาน
ตัวแต้มแห้วนะครับ
หลายครับเต็มเหี่ยวหลาย
ยืนอย่างนี้นี่จะเต็มแห้วก็ได้ครับ
เอาหนึ่งสองสามวางไว้ด้านหน้าเลยนะครับ นั่งอยู่แถวหน้า
สุดยอดครับอ้าว ว่าหน้าเพิ่นออกกล้องรู้กูมูแล้วเพิ่นเหี่ยวดู เหี่ยวก้อนหมู
ถ่ายไว้เลิกไว้ครับครับ
ต่อจากนี้เราก็จะเดินทางกลับแล้วครับผม กลับไปสู่ภูมิลำเนาของเรานะครับ ผมฟังประเทศเขมรนะครับ
มานี่ครับ
สุดยอดนะครับม่วนซืนโห่แซวนะครับผม สำหรับงานแข่งมื้อนี้นะครับ
คนเข้าไปหน่อยครับเข้ามาเลยครับเข้ามาเลยครับเข้ามาครับ ทุกคนครับ
โฮมครับโฮม
มาเลยครับชุดไม่เหมือนกันไม่เป็นไรครับทุกคนครับมาเลยครับ
นั่งลงครับหนึ่งสอง
อาจารย์ยอดมันนี่จะคนครับ
96 คนครับ
96 ท่านนะครับผม
คนนะครับ
สุดยอดครับผมเป็นประวัติศาสตร์เลยนะครับ ของวงการนกเขาเฮานะครับผม เอากรุณายิงแค้วหน่อยครับ
96 คนครับ ครับ กดไลค์นะครับ ครับ 96 คนทั้งหมดครับ
หนึ่ง สอง สาม กดไลค์นะครับ
96 คนครับ
ครับ 96 คนครับ ขอบคุณครับ
คนครับทั้งหมดครับ
เป็นที่ร้อยเอ็ดนะครับ ขายดีมาตรงไหน
อุบลครับอาจารย์ เอ้ย ฝากงานครับ อุบลนะครับผม วันที่ 27 นะครับผมพี่น้อง
วันที่ นี่ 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 นี่
อยู่บนวันที่เท่าไหร่ครับ
27 ครับผม 27 ตุลานี่แหละครับผม ที่จะถึงนี่แหละครับ ครับผมพี่น้องอาจารย์ ก็จบพิธีเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ก็ทีมงานสายเซิงนกเขาใหญ่ต่อดินเฮาก็จะขอลาพี่ลาน้องนะครับผม กลับเมือภูมิลำเนานะครับผม ไปหาบายนมเมียก่อนนะครับ โอเคแล้วครับผมพี่น้องอาจารย์สายเซิงนกเขาใหญ่ต่อดินก็จะขอลาพี่ลาน้องนะครับผม ไป ณ โอกาสนี้นะครับผมจะขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม
มาเป็นบ่นี่
แห้วครับ
บอกนายบ่ หรือว่านายขอแล้ว